สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบโหร้อนแรงมากจริง ๆ ครับ เรื่องของ TikTok นี่แหละครับ จากแอปวิดีโอสั้นๆ สนุกๆอะนะ ตอนนี้คือกลายเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกไปแล้ว มีอิทธิพลแบบสูงมากๆเลย ใช่ครับ แล้วบริษัทแม่ ByteDance เนี่ยก็ดูจะมุ่งมั่นมาก มีข่าวว่าตั้งเป้ารายได้ปี 2025 ไว้แบบ โอ้โห 186,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืมหืมตัวเลขเยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ คือแทบจะเท่ากับที่ Meta พวก Facebook IG เขาคาดการไว้เลยนะ และยิ่งในไทยนี่ต้องบอกว่าน่าจับตาเป็นพิเศษเลยครับ มีข้อมูลว่าผู้ใช้ TikTok แซง YouTube ไปแล้วด้วยซ้ำ
จริงเหรอคะ แซง YouTube เลย
ใช่ครับ ข้อมูลล่าสุดเป็นแบบนั้นเลย วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่า เอ๊ะ เบื้องหลังความสำเร็จนี่มันคืออะไรกันแน่ มีปัจจัยอะไรขับเคลื่อนอยู่ โดยเฉพาะไอ้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Shoppertainment นะครับ ที่แบบผสมความบันเทิงกับการช้อปปิ้งเข้าด้วยกัน วันนี้เราก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งแบบรายงานข่าวบทสัมภาษณ์บทวิเคราะห์สถิติต่างๆ เอามาคุยกันครับ เริ่มกันที่ภาพใหญ่ๆก่อนเลยนะ ระดับโลกก่อน ข้อมูลจากลงทุนแมนเนี่ยเขาบอกว่าเป้ารายได้ปี 2025 ของ ByteDance ที่ว่า 186,000 ล้านดอลลาร์ หรือแบบ 6.2 ล้านล้านบาทเนี่ย
มันแบบใกล้มาก ๆ กับที่ Meta คาดไว้เลยที่ 187,000 ล้านดอลลาร์ โห สูสีกันมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วถ้าไปดูตัวเลขผู้ใช้งานประจำหรือ MAU ทั่วโลกนะ ByteDance รวมๆทุกแอปเนี่ยมีเกิน 4,000 ล้านคนไปแล้วนะครับ หลักๆก็ TikTok 1.59 พันล้าน แล้วก็ Douyin ที่เป็นเวอร์ชันจีนอีก 766 ล้าน
อืม
ส่วนฝั่ง Meta ก็ Facebook 3,000 กว่าล้าน IG อีก 2,000 ล้าน ดูเผินๆนะครับ ฐานผู้ใช้นี่แบบใกล้เคียงกันมากเลย
ใช่ค่ะ ตัวเลขผู้ใช้งานนี้ดูแบบน่าประทับใจมาก ๆ เลย แต่ว่านะคะ ถ้าเรามองในแง่ของมูลค่าบริษัทหรือ valuation ที่ผู้กองทุนเขาประเมินกันเนี่ย อย่าง SoftBank หรือ Fidelity เนี่ย กลับพบว่า ByteDance นะคะยังเล็กกว่า Meta อยู่พอสมควรเลยนะคะ ประมาณ 3 เท่าได้
ฮะ3เท่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาประเมินกันไว้แถวๆ400,000ถึง450,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแค่นั้นเองค่ะ เทียบกับ Meta ที่มูลค่าเขาสูงกว่านั้นเยอะมาก
โห ทำไมมันต่างกันขนาดนั้นล่ะครับ ทั้งที่ผู้ใช้งานก็ดูแบบ โอ้โห สูสีกันมากเลย
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือมันมีหลายปัจจัยเหมือนกันนะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะว่า Meta เขาอยู่ในตลาดมานานกว่า มีโมเดลธุรกิจที่แบบพิสูจน์ตัวเองมาแล้วอะโดยเฉพาะเรื่องการหารายได้จากโฆษณาเนี่ยเขาแข็งแกร่งมากจริง ๆ ค่ะ ในขณะที่ ByteDance แม้จะโตเร็วมากๆมากๆนะคะ แต่ก็ยังมีความท้าทายรออยู่เพียบเลย ทั้งเรื่องแรงกดดันทางการเมือง โดยเฉพาะจากรัฐบาลสหรัฐที่เขาก็กังวลเรื่องความมั่นคง พยายามจะแบน TikTok อยู่เรื่อยๆอะนะคะ
อืม ครับ
หรือแม้แต่เศรษฐกิจในจีนเองที่แบบชะลอตัวลง อันนี้ก็กระทบรายได้จากโฆษณาการซื้อขายบนโดอินด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขผู้ใช้อย่างเดียว มันมีปัจจัยอื่นรอบด้านเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
งั้นเราลองซูมเข้ามาดูที่บ้านเราที่ประเทศไทยกันบ้างดีกว่าครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีปรากฏการณ์ที่แบบน่าสนใจจริง ๆ ข้อมูลล่าสุดเลยจาก RAN Maker ตอนต้นปี 2024 เนี่ยทำเอาแบบหลายคนอึ้งไปเลยนะครับ เพราะว่า TikTok แซง YouTube ขึ้นมาเป็นโซเชียลมีเดียอันดับ 2 ของไทยไปแล้ว
ว้าว อันดับสองเลย
ใช่ครับ ผู้ใช้ 44.3 ล้านคน เฉือน YouTube ที่มี 44.2 ล้านไปนิดเดียวจริง ๆ อันดับหนึ่งก็ยังเป็น Facebook นะครับ 49.1 ล้าน
อืม ก็ยังเยอะอยู่
ครับ แต่การเติบโตของ TikTok ในไทยนี่ต้องเรียกว่า โห ก้าวกระโดดมาก ๆ เลยครับ ถ้าดูย้อนไปปี 2020 ข้อมูลจาก RAN Maker เหมือนกัน ตอนนั้นมีแค่ 18 ล้านคนเอง
โห ต่างกันเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ พอต้นปี 2024 พุ่งไป 44.3 ล้าน คือโตแบบเลข 2 หลักมาตลอดเลย อันนี้ก็แสดงว่าเขาแบบเอาจริงเอาจังกับตลาดไทยมาก ลงทุนเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งจัดงาน TikTok Awards ใหญ่ ๆ ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด ตั้งออฟฟิศจ้างพนักงานในไทยเป็นร้อยๆ คนเลยครับ
ค่ะ จริง ๆ ปัจจัยสำคัญอันหนึงเลยนะคะ ที่ทำให้ TikTok โตระเบิดในไทย แล้วอาจจะต่างจากที่อื่นนิดหน่อยด้วยเนี่ย มาจากการวิเคราะห์ของดีพาค่ะ เขาชี้ไปที่user journey หรือว่าเส้นทางการใช้งานที่มันง่ายแบบง่ายมากๆมากๆเลยค่ะ
ง่ายยังไงครับ
คือแทบจะบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นต้องรู้หนังสือก็ใช้ TikTok ได้เลยค่ะ
จริงเหรอครับ ขนาดนั้นเลย
จริงค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เปิดแอปมาปุ๊บเจอวิดีโอเลย ปัดนิ้วขึ้นก็เปลี่ยนคลิปแล้ว อยากโพสต์ก็กดปุ่มอัดวิดีโอเลย อยากคอมเมนต์ก็ใช้เสียงพูดเอาได้เลย เดี๋ยวแอปมันแปลงเป็นข้อความให้ speech to text ความง่ายตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้มันเข้าถึงคนทุกกลุ่มเลยจริงๆ
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ ไปจนถึงผู้สูงอายุเลย ซึ่งมันจะต่างจากFacebook หรือ YouTube ที่อาจจะต้องมีขั้นตอนสมัคร อ่านนู่นนี่ทำความเข้าใจเยอะกว่าหน่อย
เข้าใจละ คือความง่ายนี่เป็นจุดแข็งสำคัญเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องไม่ลืมพลังของ AI ด้วยนะคะ ที่เขาคอยเลือกวิดีโอมาป้อนให้เราแบบแม่นมาก รู้ใจเราไปหมด
อ่า ใช่ใช่ อันนี้เจอประจำเลย
ค่ะ มันเลยทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนแบบติดอยู่ในแอปอะค่ะ ออกไม่ได้ เพราะเจอแต่คอนเทนต์ที่ชอบไปหมด มันก็เลยเกิด engagement หรือการมีส่วนร่วมสูงมาก
ฟังดูดีไปหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อมูลอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันจากคลิสที่เขาอ้างอิง Data Report เข้ามาอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าแม้ผู้ใช้รวมจะเยอะมาก ๆ เลยนะ แต่ว่าไอตัว potential ad reach หรือกลุ่มเป้าหมายโฆษณาที่อายุ 18 ปีขึ้นไปในไทยเนี่ย มันกลับลดลงครับ ลดลงแบบเห็นได้ชัดเลย ช่วงปลายปี 2024 ถึงต้นปี 2025 ลดไปตั้ง 56.6%ใน 3 เดือนเอง อันนี้มันยังไงครับ คนเลิกใช้เหรอหรือยังไง
อืตรงนี้ต้องดูดีๆ นิดนึงค่ะ คือตัวเลข potential ad reach เนี่ย มันคือจำนวนผู้ใช้ที่ระบบโฆษณาของ TikTok เขามองเห็นนะคะ แล้วก็อนุญาตให้แบรนด์ต่างๆ ยิงโฆษณาไปถึงได้ ซึ่ง TikTok เขาจะโชว์ข้อมูลเฉพาะกลุ่ม 18 plus เท่านั้น การที่ตัวเลขนี้ลดลงเนี่ย มันเลยไม่ได้แปลว่าผู้ใช้ทั้งหมดลดลงเสมอไปนะคะ
อ๋อ ครับครับ
อาจจะเป็นไปได้ว่ามีผู้ใช้อายุน้อยกว่า 18 เพิ่มขึ้นเยอะมาก หรืออาจจะมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ทำให้การเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายโฆษณามันเปลี่ยนไป แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ามันเป็นสัญญาณที่ก็ได้จับตามองอยู่เหมือนกัน อาจจะสะท้อนความอิ่มตัวในบางกลุ่ม หรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในฐานผู้ใช้ที่นักการตลาดจะเข้าถึงได้ค่ะ
เคลียร์เลยครับ ขอบคุณมากครับผม เอาล่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่เป็นแบบหัวใจสำคัญเลย ที่เปลี่ยน TikTok จากแค่แอปดูวิดีโอเฉยๆ ให้กลายเป็นแบบสมรภูมิอีคอมเมิร์ซที่ดูเดือดมากๆ ก็คือแนวคิด Shoppertainment เนี่ยแหละครับ มีบทสัมภาษณ์คุณกรณิกา นิวัฒน์ไสยวงศ์ผู้บริหาร TikTok Shop ประเทศไทยใน Marketing Oops อันนี้ให้ภาพชัดเจนมากเลย
ใช่เลยค่ะ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือ TikTok เนี่ยเขาไม่ได้เริ่มจากการเป็น e-commerce แบบจ๋าๆ เหมือนพวกLazada Shopee อะไรแบบนั้น
ครับ
แต่เขาต่อยอดมาจากจุดแข็งเดิมของเขาคือ การเป็นแพลตฟอร์มความบันเทิง คนเข้ามาในแอปเพื่อจะดูคอนเทนต์สนุกๆ ผ่อนคลายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ อาจจะไม่ได้ตั้งใจมาซื้อของเลยด้วยซ้ำแต่พอแบบดูดูไปเพลินๆ เจอวิดีโอหรือไลฟ์ที่น่าสนใจ สินค้ามันโดนใจ การตัดสินใจซื้อมันก็เกิดง่ายกว่า เป็นธรรมชาติกว่า
อืม
มันเหมือนเปลี่ยนเกมอีคอมเมิร์ซจากเดิมที่เป็นแค่เหมือนชั้นวางของดิจิตอลอะค่ะ ให้กลายเป็น community ที่แบบมีการคุยกัน มีความบันเทิง สร้างความผูกพันระหว่างแบรนด์กับลูกค้าได้ดีกว่า
แล้วไอเดีย Shoppertainment เนี่ยมันไปช่วยธุรกิจเล็ก ๆ หรือ SME ยังไงบ้างครับ เห็นว่ามีเคสตัวอย่างที่แบบน่าสนใจเยอะเลย
ใช่ค่ะ มันเปิดโอกาสมาก ๆ เลยนะคะ ให้แบรนด์เล็ก ๆ ที่อาจจะไม่ได้มีงบการตลาดเยอะแยะเนี่ย สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ การเล่าเรื่องมาสร้างตัวตนได้ ขอยกตัวอย่างเคสหนึ่งที่แบบว้าวมาก คือ Hanky House ค่ะ เขาขายพวกเครื่องหอม ซึ่งปกตินี่เป็นสินค้าที่แบบเออ คนก็อยากจะดมกลิ่นก่อนซื้อใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
แต่เขาสามารถขายดีบน TikTok Shop ได้เฉยเลย ด้วยการทำคอนเทนต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอสั้น หรือการไลฟ์ที่เขาเน้นสร้างประสบการณ์ สร้างความรู้สึกให้คนดูแบบอินไปกับบรรยากาศความหอมได้
โห ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ แม้จะไม่ได้กลิ่นจริง ๆ นะคะ แต่มันคือพลังของสิ่งที่เรียกว่า Content led commerce คือใช้คอนเทนต์นำการค้าไปเลย
โห น่าทึ่งมากครับ คือขายของที่ต้องใช้กลิ่น ผ่านแค่ภาพกับเสียงได้เนี่ย แสดงว่าการเล่าเรื่องคอนเทนต์นี่มันสำคัญสุดๆ จริง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เคสนี้นะคะ มีอีกหลายแบรนด์เลย อย่างแบรนด์พรมทอง แบรนด์แฟชั่น ก็โตมาจากการไลฟ์ขายของบน TikTok เหมือนกัน หรือละมุนโคบรู ร้านกาแฟจากเชียงใหม่ เขาก็ใช้การเล่าเรื่องราวของเมล็ดกาแฟที่มาจากเกษตรกรในชุมชน สร้างแบรนด์ให้ดูมีคุณค่า แล้วก็ขยายฐานลูกค้าไปทั่วประเทศได้เลย
ๆ อืม
หัวใจสำคัญมันคือการสร้างเรื่องราว แล้วก็ชุมชนรอบๆ แบรนด์นี่แหละค่ะ แล้วมันก็ได้ผลจริง ๆ นะคะ มีข้อมูลว่าช่วงแคมเปญ 6.6 กลางปี 2568 เนี่ยจำนวน SME บน TikTok Shop เพิ่มจาก 2.4 ล้าน เป็น 3 ล้านรายเลยเทียบกับปีก่อนหน้า
โห โตเยอะมาก
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ SME นะครับ เห็นว่าฝั่ง Creator เองก็แบบได้ประโยชน์ไปเต็ม ๆ เหมือนกัน ข้อมูลจาก Marketing Oops บอกว่าแบรนด์ต่างๆ เนี่ย หันมาร่วมงานกับ Creator บน TikTok เพิ่มขึ้นตั้ง 4 เท่านะ
โอ้โห เยอะมาก
ใช่ครับ แล้วก็มีโปรแกรมอย่าง TikTok Shop Affiliates ที่ให้ Creator รีวิวสินค้าแล้วได้ค่าคอมเนี่ย ก็ช่วยให้ Creator มีรายได้โตขึ้น 3 เท่าเลยในปี 2024
3 เท่าเลยเหรอคะ
ครับ จนหลายคนนี้แบบลาออกจากงานประจำมาทำอันนี้เป็นอาชีพหลักไปเลย
อืม สรุปได้เลยนะคะว่า Shoppertainment อ่ะมันไม่ใช่แค่กระแสแบบวูบวาบแล้วหายไป แต่มันเป็น game changer จริง ๆ เป็นตัวเปลี่ยนเกมของวงการ e-commerce เลย มันสร้าง ecosystem หรือระบบนิเวศที่แบบเกื้อหนุนกัน ให้ทั้งแบรนด์ทั้งครีเอเตอร์ทั้งผู้บริโภคโตไปด้วยกัน ได้ประโยชน์ร่วมกันหมดเลยค่ะ
ครับ แล้วอีกหนึ่งอาวุธสำคัญของ TikTok Shop ที่เห็นว่าแบบมาแรงแซงทางโค้งมาก ๆ เลยก็คือฟีเจอร์ไลฟ์ขายของ ใช่ไหมครับ คือถึงแม้การไลฟ์ขายของจะไม่ใช่เรื่องใหม่นะ แต่ดูเหมือนบน TikTok นี่มันจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษเลย
ใช่ค่ะ ดูจากสถิติที่ Marketing Oops รายงานก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะจำนวนการไลฟ์เพิ่มขึ้น 2.5 เท่า ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าปี 2023 แล้วยอดดูวิดีโอสั้นที่ติดตะกร้าสินค้า ก็เพิ่มขึ้น 1.2 เท่า ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ 86%ของคนไทยที่เคยดู Live Commerce บอกว่าเขาใช้ TikTok Shop ในปีที่ผ่านมา
โอ้โห 86%เลยเหรอครับ สูงมาก
สูงมากค่ะ
อืม แล้วอะไรที่ทำให้ไลฟ์บน TikTok Shop มัน work ขนาดนั้นล่ะครับ
ถ้าให้วิเคราะห์นะคะ น่าจะมี 3 ปัจจัยหลักๆ เลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือฟีเจอร์ที่เขาออกแบบมาเพื่อ support การขายโดยเฉพาะ comprehensive feature คือมันครบเครื่องมากจริง ๆ ค่ะ เช่น มี Live Flash Deal ให้สร้างดีลลดราคาแบบจำกัดเวลา กระตุ้นยอดขายได้ดี มี Live Highlight ช่วยบันทึกช็อตสำคัญในไลฟ์ให้อัตโนมัติเลย เอาไปใช้ต่อยอดได้ มี Live Analysis ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลหลังบ้าน ให้คำแนะนำไปปรับปรุงไลฟ์ครั้งหน้าได้อีก มีการปักหมุดสินค้าที่กำลังพูดถึง หรือแม้กระทั่งตั้ง Live Moderators ให้มีทีมงานมาช่วยตอบ ช่วยจัดการออเดอร์ได้สะดวกขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ๋อ คือเครื่องมือเขาครบจริง
ใช่ค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือการเข้าถึงกลุ่มผู้ชมที่ใหญ่มากๆ massive reach อันนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะคะ TikTok มีผู้ใช้เป็นพันล้านคนทั่วโลกต่อเดือน โอกาสที่ไลฟ์ของเราเนี่ยมันจะไปเจอผู้ชมกลุ่มใหม่ๆ มันก็สูงตามไปด้วย
ครับผม
และอย่างสุดท้ายคือพลังของ Community Trendsetter Community ค่ะ การไลฟ์บน TikTok มันไม่ใช่แค่แบบแม่ค้าพูดคนเดียว แต่มันคือการสร้างปฏิสัมพันธ์ การโต้ตอบกับคนดูแบบเรียลไทม์เลย มันช่วยสร้างความผูกพัน สร้างฐานแฟนคลับ แล้วหลาย ๆ ครั้งนะคะ มันก็จุดกระแสหรือสร้างเทรนด์ใหม่ ๆ ขึ้นมาได้จากในไลฟ์นี่แหละค่ะ
อืม แถม TikTok Shop เองก็ยังออกแคมเปญมาช่วยกระตุ้นการไลฟ์ตลอดด้วยใช่ไหมครับ เห็นมีพวกไลฟ์ปักตะกร้าลด 30%อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
หรือไลฟ์ตัวท็อปช็อปติดเทรนด์ที่ให้คูปองลด 50%แล้วก็มีเชิญดาราอินฟลูเอนเซอร์ดัง ๆ มาช่วยไลฟ์ด้วย
ถูกต้องค่ะ ก็เป็นการช่วยผลักดันให้ทั้งคนขาย คนซื้อ เข้ามาใช้ฟีเจอร์ไลฟ์กันเยอะขึ้นไปอีก
ฟังดูเหมือน TikTok นี่กำลังแบบไปได้สวยมาก ๆ เลยนะครับ แต่ก็นะครับคงไม่มีอะไรที่แบบ perfect ไปหมด มันน่าจะมีความท้าทายหรือปัญหาอะไรที่ TikTok กำลังเจออยู่บ้างไหมครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมา
แน่นอนค่ะ มีความท้าทายหลายด้านเลยทีเดียว ถ้าจะให้ลองแบ่งเป็นกลุ่มหลักๆนะคะ ก็คงจะเป็นกลุ่มแรกเลยคือปัญหาเกี่ยวกับตัวเนื้อหา แล้วก็แพลตฟอร์มเอง ที่เจอบ่อยๆ เลยก็คือปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะ มีการ Copy คอนเทนต์กันเยอะมาก อันนี้จะต่างจาก YouTube ที่เขาดูจะมีระบบจัดการที่ดีกว่า
อ่าใช่ใช่เรื่องนี้ได้ยินบ่อย
ค่ะ อีกเรื่องก็อัลกอริทึมที่หลายคนก็บ่นกันว่าแบบคาดเดายาก เดี๋ยวก็ดันคลิปดี เดี๋ยวก็ไม่ดัน ยอดวิวขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอนเลย
ครับ
แล้วก็เริ่มมีเสียงบ่นๆมาว่าแบบเจอแต่คลิปขายของไลฟ์ขายของเยอะเกินไปหรือเปล่า จนอาจจะเริ่มกระทบประสบการณ์เดิมๆที่เน้นดูอะไรสนุกๆไปบ้าง นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องการควบคุมคุณภาพทั้งเนื้อหาทั้งสินค้าที่ขายบนแพลตฟอร์ม รวมถึงประเด็นเรื่องความเป็นส่วนตัวที่ก็ยังเป็นเรื่องที่คนกังวลกันอยู่เรื่อยๆ ค่ะ
เรื่องอัลกอริทึมนี่ผมว่าหลายคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าแบบบางทีทำคอนเทนต์ดีๆ ตั้งใจมากกลับแป๊ก แต่บางทีทำง่ายๆกลับปังเฉยเลย มันส่งผลเยอะไหมครับ
ส่งผลแน่นอนค่ะ เพราะมันทำให้การวางแผนคอนเทนต์หรือการคาดการณ์ผลลัพธ์เนี่ยมันทำได้ยากขึ้น สร้างความไม่แน่นอนให้กับทั้งครีเอเตอร์เอง แล้วก็แบรนด์ที่ลงโฆษณาด้วยค่ะ
อืมแล้วมีกลุ่มปัญหาอื่นอีกไหมครับ
ก็มีกลุ่มที่ 2 ค่ะ คือความท้าทายด้านธุรกิจแล้วก็การแข่งขัน อันนี้ก็ชัดเจนว่าคู่แข่งอย่าง YouTube โดยเฉพาะ YouTube Shorts เนี่ยเขาก็ปรับตัวเร็วมาก แล้วเขาก็มีจุดแข็งเดิมเรื่องการแบ่งรายได้ให้ครีเอเตอร์ที่ค่อนข้างชัดเจนเป็นระบบกว่า รวมถึงแรงกดดันทางการเมืองจากสหรัฐ อันนี้ก็ยังเป็นความเสี่ยงใหญ่ที่แบบมองข้ามไม่ได้เลยค่ะ
ครับผม แล้วทาง TikTok เขามีแผนรับมือกับความท้าทายพวกนี้ หรือมีกลยุทธ์สำหรับอนาคตวางไว้ยังไงบ้างครับ
Real Life Impact ให้มากขึ้นผ่าน 3 กลยุทธ์หลัก ๆ เลยค่ะ 1 คือพัฒนาฟีเจอร์แคมเปญใหม่ ๆ ที่ส่งเสริมการเติบโตแบบมีส่วนร่วมของทุกคนในระบบ หรือ inclusive growth 2 คือโฟกัสไปที่ Affiliate Creative for Ads หรือ ACA อันนี้แบบน่าสนใจมากนะคะ มันคือการเปิดให้แบรนด์เนี่ยสามารถนำคอนเทนต์ที่ครีเอเตอร์สร้างเกี่ยวกับสินค้าของตัวเอง ไปใช้ยิงโฆษณาต่อได้เลย
อ๋อ เหมือนเอาคอนเทนต์รีวิวไปทำ ad ต่อได้เลย
ใช่ค่ะ เป็นการผสานพลังระหว่างคอนเทนต์ออร์แกนิกกับโฆษณาไปเลย แล้วก็ 3 คือยกระดับประสบการณ์ช้อปปิ้งให้ดีขึ้นปลอดภัยขึ้น เช่น มีระบบ Test Buy ให้แบรนด์ลองสั่งของตัวเองดูคุณภาพ หรือมีแคมเปญ #ThaiAware ให้ความรู้เรื่องการซื้อขายออนไลน์อย่างปลอดภัยค่ะ
เอ้ ACA นี้น่าสนใจจริง ๆ นะครับ เหมือนการต่อยอดคอนเทนต์ของครีเอเตอร์ให้มีประโยชน์มากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย
ใช่เลยค่ะ มันช่วยแก้ปัญหาเรื่องการสร้างคอนเทนต์โฆษณาให้แบรนด์ แล้วก็ช่วยให้ครีเอเตอร์มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มด้วย นอกจากนี้ TikTok เขาก็ยังเดินหน้าสนับสนุนธุรกิจไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งร่วมมือกับ OTOP กรมพัฒน์จัดอบรมให้ SME ปีที่แล้วนี่อบรมไปเป็นหมื่นรายเลยนะคะ
โห เยอะมาก
ค่ะ แล้วก็สนับสนุนผ่านช่องทางต่างๆ ทั้ง TikTok Shop Mall Affiliate แล้วก็ Live ด้วย ซึ่งกลยุทธ์พวกนี้ก็ดูจะสอดคล้องกับข้อเสนอแนะจากงานวิจัยเชิงวิชาการเหมือนกันนะคะ พวกการวิเคราะห์ SWOT หรือ Business Model ที่มักจะบอกว่า TikTok ต้องลงทุน R&D เพิ่มนะ ต้องปรับปรุงการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย สร้างคอนเทนต์ที่เข้ากับท้องถิ่น localize content มากขึ้น ควบคุมคุณภาพสินค้าคอนเทนต์ให้ดีขึ้น แล้วก็ส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ในชุมชนให้แข็งแกร่งขึ้น อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คู่แข่งก็คงไม่ยอมอยู่เฉยๆ แน่ ๆ อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่อง YouTube Shorts ข้อมูลจากดีผ้าก็วิเคราะห์ไว้ว่าโหน่ากลัวมากเหมือนกัน ยอดวิวต่อวันตอนนี้ 30,000 ล้านครั้งเข้าไปแล้ว แถมเขามีความพร้อมทั้งเครื่องมือตัดต่อ คลังเพลงถูกลิขสิทธิ์ ระบบวิเคราะห์ข้อมูลหลังบ้าน แล้วที่สำคัญเลยคือโมเดลแบ่งรายได้โฆษณาที่ดูจะแข็งแกร่ง ชัดเจนกว่า TikTok พอสมควรเลยตอนนี้
ถูกต้องเลยค่ะ การแข่งขันในสมรภูมินี้ยังดุเดือดมากๆ แล้ว TikTok เองก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ ค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าการเดินทางของ TikTok นี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากแอปบันเทิงกลายมาเป็นแพลตฟอร์ม Shoppertainment ที่แบบเขย่าบัลลังก์ยักษ์ใหญ่ได้ แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ในตลาดไทยได้ขนาดนี้ การผสมผสานความบันเทิงกับการค้าได้แบบลงตัวมากๆ นี่ กลายเป็นจุดแข็งที่ส่งพลังจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องราวเรื่องแบบนี้มันก็ทิ้งคำถามที่แบบน่าคิดน่าติดตามกันต่อไปอีกหลายประเด็นเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือไอ้โมเดล Shoppertainment ที่ดูจะ work มาก ๆ ในไทยเนี่ย มันจะกลายเป็นอนาคตของ e-commerce ทั่วโลกได้จริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่สิ่งที่แบบเออมันเหมาะกับบริบทวัฒนธรรมบางที่อย่างบ้านเราที่คุ้นเคยกับ social commerce กันอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย
อืม น่าคิดครับ
คำถามต่อมาก็คือแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคู่แข่งตัว A อย่าง YouTube เนี่ยเขาสามารถพัฒนา YouTube Shorts ให้มีฟีเจอร์ทัดเทียมได้ ทั้งในแง่ประสบการณ์ใช้งาน แล้วก็โดยเฉพาะการสร้างรายได้ที่จูงใจครีเอเตอร์ได้สำเร็จจริง ๆ สมรภูมินี้มันจะเปลี่ยนไปยังไงต่อ
นั่นสิครับ
และสุดท้ายเลย การที่ TikTok จะก้าวไปสู่การเป็นผู้นำตลาดระดับโลกแบบยั่งยืนได้จริง ๆ เนี่ย การจัดการกับปัญหาพื้นฐานที่ยังถูกตั้งคำถามอยู่เรื่อยๆ ทั้งเรื่องลิขสิทธิ์ ความโปร่งใสของอัลกอริทึม การควบคุมคุณภาพสินค้าคอนเทนต์ต่างๆ เนี่ย มันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน ต่อความเชื่อมั่นแล้วก็ความสำเร็จในระยะยาวของเขาค่ะ
โอ้โห เป็นคำถามที่แบบชวนให้เราต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ สมรภูมินี้ยังคงมีอะไรให้เราได้เรียนรู้ได้จับตาดูกันอีกเยอะเลยสำหรับการพูดคุยกันในวันนี้ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ